ทุกคนเคยได้ยินตำนานเบสเมษาปะ
TikTok คือเมษาเมษาเมษา
เบสกับเมษาคือ อันนี้ชอบชอบตัวเองเต็มสิบให้เท่าไหร่
อ่ะหนูให้สิบเจ็ด
โอ้ยดีเลย เพราะว่าวันนี้ที่จริงแล้วพี่ไม่ได้แค่จะเปลี่ยนลุคเบสอย่างเดียว จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นแผน
เดี๋ยวนะ
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าฝากติดตามชมและกด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราอยู่ในที่ประชุมแบบลับๆเราลับสุดยอดเขาจะงงไหมเดินมาเข้าห้องน้ำกันสองคน
หาทับลับ แล้วโพส
ผมก็มีเก้าอี้ประจำตำแหน่ง วันนี้ทุกคนทุกคนเคยได้ยินตำนานเบสเมษาปะ เออทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วทุกคนตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วว่าเบสกับเมษาคือ
TikTok คือเมษาเมษาเมษา
ใช่ทุกคนคือสองคนนี้นะคะเขากิ๊กกักกันอยู่แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ใช่ ใช่
วันนี้นะคะ เราก็เลยมีแผนจะทำการสื่อรักให้คู่นี้
ได้สมหวังกันสักที
ใช่
คือตอนแรกอะเข้าใจว่าเบสอะแอบชอบเมษา
ใช่
แต่ตอนเนี้ยไปไปมามา
เมษาก็ชอบเบ
เมษาก็ชอบเบสแล้วเขาบอกว่าเขาเขาชอบก่อนนะคะ
ส เออ โอ
เมษาบอกว่าชอ้บก่อนไปขอไอจีมาก่อน
หวานเจี๊ยบทุกคน
วันนี้นะคะเราก็เลยมีภารกิจจะทำสื่อรักให้คู่นี้โดยที่เราแอบนัดเมษาไว้เรียบร้อยและเราไม่ได้บอกเบสนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกไปหลอกเบสพร้อมกันวันนี้เราจะทำการจับสุ่มเปลี่ยนลุคและจับฉลาก
ซึ่งในฉลากมีแต่ชื่อเบสคนเดียว คอยดู react น้องเบสดีนะคะ บอกเลยว่าวันนี้แบบว้าวว้าวว้าวแน่นอน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะชัวร์
แน่นอนแน่นอนหาแน่นอนทุกคนไปไปดูตัวตึงกัน มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับแก๊งสาวๆของทิมมี่ไทม์เรียบร้อย แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้รับการเปลี่ยนลุคแล้วที่เหลือต้องมาช่วยกัน ถามก่อนใครอยากเปลี่ยนลุคบ้าง
หนูอยากเปลี่ยนเป็นแบบบาร์บี้
เอ้ยวันทุกวันนี้ก็จะเป็นนักฮอกกี้นะคะ นักกีฬาตู้มาเจอแต่เสื้อฮอกกี้
ถูกต้อง ตัวเรียง
โอเค เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันดีกว่าเดี๋ยวใครอยากจับยกมือขึ้น
จับ คุณแหละคุณนั่นแหละ เออเออหวยออกอะไรคะมาแล้วค่ะ
หวยออกที่ เจอแน่ปีโป่งแน่ทุกคนจะบอกว่าเบสสวยอ่ะ
โอ้
ซ้อมเลยซ้อมไม่สวยไม่สวยก็น้อยอ่ะ
หน่อยอ่ะ
มาพร้อมแล้วเราไปกันดีกว่าค่ะทุกคนไป
Okay,
โอเค
I have a few questions for you.
โอเค you got
What do you think about Best and Mesa?
Best and เมษา they love together
เอาให้ดี
อ่ะ
อ้าวเบสกับเมษาคุณคิดเห็นยังไงกับคู่นี้
ผมคิดว่าเขาน่าจะแอบซื้อเรา เนี่ยแล้วคุณก็ไปให้คนอื่นต่อ ผมคิดว่าคู่นี้ผมไม่เคยเห็นหน้าเมษาแต่ผมคิดว่าเบสคลั่งรักเขามากครับ
ว้ายเพราะ
เพราะว่ามีแต่คนพูดถึงแล้วเบสก็เคยพูดแล้วผมได้ยินว่าแบบชอบเมษามาก
เขาพูดคำนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
คุณคิดว่าวันนี้
ได้ยินด้วยหูซ้ายหรือหูขวา
สองหู Confirm
แล้วคุณคิดว่าวันนี้เขาจะคบกันปะ
วันวันนี้เหรอ
วันนี้ผมจับคู่มาให้เจอสื่อรักสื่อรัก
ใช่วันนี้เลย
อ๋อครบอยู่แล้วเขากึกกึกกักกักกันผมคิดว่านะถ้าจับคู่เรียบร้อย แล้วพี่คิดว่าเป็นยังไงครับ
กูเป็นพิธีกร
อ๋อโอเค ตาย
Hello.
เฮ้ยอันนี้ฝรั่งเหมือนกัน
ไม่อันนี้ลูก
ชื่อฝรั่งชื่ออะไรคะ
I'm John.
โอ้โหจอมีดีด้วยนะไม่ไม่ได้คิดตลกคุณคิดเห็นยังไงกับเบสและเมษา
จอน
อืม อืมกลิ่นอะไรวะ
อะไร
บูลลี่นะบูลลี่นะ
นะสำหรับผมก็มองว่าก็เป็นคู่กันดีแบบว่าเออเขาก็แบบน่ารักดีเพราะว่าผมอะเคยไปเจอเขาแล้วรอบนึง
เออเพราะคุณไปเอารถจากเขามา
เฮ้ย อ๋
ใช่ใช่ผมผมไปเอารถ
ไง
อ
กับเขากับเบสอะไรเงี้ย
แล้วเขาเป็นคนดีปะ
ก็ดีไหมน่าจะดีไม่เท่าผม
เอ้ย
ถ้าเขาดีไม่เท่ามึงโลกนี้ไม่มีใครชั่วแล้วครับอ้าวจากวันนั้นเบสกับเมษาเจอกันแล้วเขาทำหน้าไง
ก็เมเมษาก็ยิ้มอะไรเงี้ยเอาอะไรหรออะไรเงี้ยแต่เบสแบบว่าเขิน
เออ
พี่เนี่ยหนูเขินเนี่ยเจอเขาอยู่แล้วเนี่ยหนูเขินประมาณเนี้ยพี่
อ๋อแต่แต่นัดกันไว้แล้วเบสเป็นคนนัด
นะใช่นัด
แล้วก็เจอแล้วเบสก็เขิน
เจอก็แบบเอ้ยมาเอารถ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเขินนะครับทรงแบบเขินอะไรมาดูแบบ
ชมทุกอย่าง
ชมพี่ชมชมแบบรถเขาแบบผมมานั่งขับอะลำบาก
อ๋อ
ไม่หมายถึงว่าเหตุการณ์เบสเมษาแบบกุ๊กกักหรือมี
อ่า
moment ไหนที่คุณแบบไป
อ๋อ
เคย
เห็นมาหรือฟังมาอะไรอย่างเงี้ย
ปกติอะเวลาพูดถึงเมษาฮะเบสจะเสียอาการเว้ยโดยแบบอัตโนมัติแบบว่าสมมติแบบทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่แบบเต้นเต้นเต้นอยู่พอพูดถึงเมษาก็โอ้ย
เฮ้ย
อย่างเงี้ย
แล้วคือวันตอนนั้นมันมีน้องมาสัมภาษณ์งาน
อืม
แล้วน้องชื่อเมษา
อ่า
แล้วเบสเพิ่งมาหนูก็เรียกอ่ะเมษาอยู่ด้านบนนู่นนี่นั่นเมษา เขาน้องเขาชื่อเมษาไม่ใช่เมษามึงค่ะคือจะเป็นจะตายงงมาก
ใช่แต่จริงๆอ่ะอาการเนี้ยมันดูออกว่ามีใจเว้ย
อ่า
ใช่มีใจแน่นอนแต่ว่าอาจจะเขินอยู่ไง
เฮ้
เออ
ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบมีสไตล์อ่ะ
ลูกสาวแบบ
วัยรุ่น taste ดีอ่ะเออ
วัยรุ่นเทสดีอ่ะวัยรุ่นตึกแดงอ่ะวัยรุ่นตึกแดง
เฮ้ยเพลงมาเพลงมาเบ
ชุดนี้ก็เหมาะ
คุณ วันนี้วันนี้คุณต้องเปลี่ยนลุค
บันทึกภาพอยู่นะคะหัดอายบ้าง
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังแปลงโฉมน้องเบสกันอยู่นะคะแต่ทุกคนดูนี่นี่ตอนนี้นะคะตัดต่อกำลังเบลอหน้าน้องเบสอยู่นะคะแล้วก็อาจจะใส่โบเข้าไปตรงหน้าใหญ่ๆอันนึงนะคะทุกคน
เบอร์หน้า ขอพระอาทิตย์พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ขอพระอาทิตย์ขึ้นมาตรงหน้าผากนิดนึงนะคะมันจะได้แบบว่าดูสว่างไสวเฮ้ยก้อนเมฆดีกว่าฝนเริ่มตกแล้วตอนนี้ใช่ฝนเริ่มตกแล้ว
พระอาทิตย์
ทุกคนในที่สุดลุคของเบสวันนี้ก็เรียบร้อยค่ะนี่เป็น Barbie girl นะคะทุกคนสวยงามชอบไหมคุณชอบลุคใหม่ของคุณวันนี้ไหม
ชอบแต่หนูเขินอ่ะ
ไปไหน เขินไม่หยุดแต่งหน้าคืออยู่เงี้ย
มันดูแบบ มันแบบมันหวานอ่ะพี่ปกติหนูใส่แบบ
นี่ตั้งแต่หัวจะรดเท้าทุกคนก็คือเป็นเบสคนใหม่จริงๆอ่ะอันนี้คือไม่เหมือนเดิม
Barbie girl สุดๆเบสไม่เคยใส่แบบ
ใช่ อันนี้ชอบชอบตัวเองเต็มสิบให้เท่าไหร่
อ่ะหนูให้สิบเอ็ด
โอ้ยดีเลยเพราะว่าวันนี้ที่จริงแล้วพี่ไม่ได้แค่จะเปลี่ยนลุคเบสอย่างเดียว จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นแผน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
พี่พี่จะพาเบสไปเจอกับคนคนหนึ่ง
ไม่
คนคนหนึ่ง หล่อๆเลยหล่อๆเลย
แล้วรอเลยชอบขับรถวินเทจวินเทจวินเทจ
ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว
ขึ้นรถค่ะเออตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เลยจะพาน้องเบสไปเจอกับคนคนหนึ่งใช่ปะเดี๋ยวเบสใส่ผ้าปิดตากลัวอะไร
เฮ้ยหนูกลัว คงไม่ใช่ที่หนูคิดใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันคิดว่าคุณคิดว่าใครอ่ะคุณคิดว่าใครเหรอ
พี่ต้นเลยคนนี้เลย
อ๋อพี่ต้น <laughs> คุณคุณใส่เลยเพื่อความตื่นเต้นนะเพิ่มความตื่นเต้นของตัวคุณเอง
แค่ไปใส่หนูก็ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วแม่
ทำไมคุณถึง
ผมขับรถพาคุณไปบางแค
ว้า
เออ
ย
คุณต้องตื่นเต้นทำไมคุณคิดว่าคุณจะไปเจอใครเหรอ
คือตอนแรกอะ คือหนูไม่รู้ว่าพี่จะพาไปเจอใครแต่พอพี่บอกว่าขับรถ
เอาใครๆก็ขับรถวินเทจ
เออใครๆก็ขับ
วินเทจ
นี่พี่ต้นพี่ต้นยืนมองอยู่นะคะ
เออ พี่ต้นขับรถวินเทจมา
ถามพี่ต้นก่อนคนนี้สวยไหม
พี่ต้นวันนี้น้องหนูสวยไหม
ไม่สวยไม่เป็นหน้าตาเลย
อ่านี่อ่ะเปิดเปิดเปิดนี่อ่ะสวยไหม
เดี๋ยวพี่ต้นสวยคือสวยไม่ใช่สวยอยู่
อันนี้สวยตอนสวยตอนนี้หรือสวยตอนเมาคนนี้
ตอนนี้นะตอนนี้นะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ต้น
อุ้ยพี่แป้งกลัว
เฮ้ยกลัวอะไรอะ
กลัวเจอ เขินอะ
เออคุณอยากเจอป่ะเนี่ยสรุป
เจอก็เขินนะพี่หนูหนูทำตัวไม่ถูกแบบจะเจอ
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าเป็นลุคนี้อะลุคนี้แล้ว
ยิ่งทำตัวไม่ถูกก็ไปใหญ่เลยพี่แบบ เอาแล้วลุกแบบนี้
เอ้ยแล้วมันไม่สวยตรงไหนมันไม่ดีตรงไหน
อะไรอ่ะพี่พาหนูไปไหนเนี่ย
คุณคิดก็ได้นะ
เออฉันจะพาไปบางแคจะถึงอะไรฟรี
อ๋อ อุ้ยบางแคด้วยรู้จุดด้วยรู้เรื่องรู้จริง
ปิดตาค่ะปิดตาปิดตาค่ะ
ปิดค่ะปิดเลยค่ะโอ้ โอ้เจอผมเห็นเขาแล้วถึงแล้วถึงแล้วผมเห็นเขาแล้วคุณรออยู่นี่ก่อนนะคุณห้ามเปิดตานะถ้าคุณแอบเปิดตาผมขอให้เต็งจ๋าไม่รักคุณ
ขอให้เต็งจ๋าไม่รักคุณ
โอเคงั้นหนูปิดไปยาวๆเลย
เออ <laughs> มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะพาตัวน้องเบสลงมาเจอกับคนคนนั้นของเขาทางนี้จ้า เดินมาเลยจ้า ออกมาจ้าออกมาจ้านี่กี่นิ้ว
ยี่นิ้วนะยี่สิบพี่
โอ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ
ไงล่ะ
นี่มาเลยค่ะมาเลยค่ะคือพื้นมัน
อยู่เฉยๆพูดชอบดิ้นจัง
สวยดีกว่า
อ่ะเดินไปข้างหน้านิดนึงนะ ไปค่ะ
มีนาใจเย็นมีนา
ไม่ไปแล้วเลี้ยวเก่า
แป๊บนะครับถุงแป้งตอนนี้มีนาตื่นเต้นมาก มีนาเก็บอาการมีนา
อย่าว่าแต่มีนาเลยหนูด้วยหนูด้วย
เต้นมากมีนา
อย่าเพิ่งเปิดตานะ
ผมยังไม่เปิดตาคุณสัมผัสดีว่าใช่มีนาตัวจริงเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ
เอ้าเอาดีๆลองจับศีรษะลองดูว่าใช่มีนาเปล่า
ใครคนนี้ใช่ไหม
คิดว่าใช่ไหม
ไม่ชัวร์พี่แต่อุ้ยผมสั้นๆคุ้นๆ
เปิดดูแป๊บแป๊บแป๊บพี่ขอเปิดใกล้ๆได้ไหม
เปิดเปิดมาหนึ่งสองสาม
อ่าโอเคอันนี้เป็นมุกผมเป็นมุกผมน้องผมอยากดังนิดนึงให้เขาออกกล้องโอเคเก่งมีประโยชน์มากจับมือครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมเอาตัวจริงมามามาตอนนี้เหมือนจะพาคนเมาเข้าที่นั่ง เขาไม่ได้เสพอะไรมาก่อนใช่ไหมถามจริงเขาไม่ได้เสพอะไรมาก่อนใช่ไหมครับ โอเคหันหน้าน้องน้องคนนี้หันหน้าทางขวาครับอ่าแล้วผมนับหนึ่งสองสามคำว่าสามเปิดนะฮะ
ก่อนจับก่อนเบสจับก่อนใช่
จับจับเบสจับก่อนเบสไม่อย่าต่ำมากดิไม่จับมือ อ่า ไหนไหนมองหน้ากันแล้วแล้วหนึ่งสามเปิดตานะหนึ่งสองสาม เอ้ย
มีคนเสียกันโอ้ยน้ำตามาจากไหนคุณน้ำตาไหล
หันหน้ามองกันนี่ สวยไหม
เดี๋ยวโหเดี๋ยวนี้แต่งตัวแล้วดูดีขึ้นนะ
เสาอยากจะเป็นไหมเสาร้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำผู้ชมก่อนฮะอันนี้คือน้องเมษาที่ผมล้อเลียนมาทุกคลิปคือคนจริงๆนะฮะนี่คือน้องเมษาตัวจริงๆนะฮะโอเคเรามาสัมภาษณ์เมษาก่อนคุณเรียนอยู่มอะไรฮะ
ไม่ครับตอนนี้เรียนจบแล้วครับ
อ๋อ ที่จริงผมนึกว่าคุณอยู่ประมาณประถมนะล้อเล่นผมล้อเล่นคุณตอนนี้คุณจบแล้วฝึกงานอยู่ไหมฮะ
ฝึกงานเรียบร้อยแล้วครับ
ฝึกเสร็จแล้วฝึกที่ไหนมา
ฝึกงานกับโอฮาน่า
ผ่านไหม
ผ่านสิ
ผ่านทำไมไม่คิดจะฝึก Epic Time ล่ะครับมีหวานใจอย่างนี้หรือเปล่า หรือไม่อยากฝึก
ไม่ไม่ไม่อยากชนกัน
เอ้า
เราต้องเราต้องแยกย้ายกันไป
อันนี้อันนี้ใช่ไอ้เต้าเต็งจ๋าปะ
ไม่พูดอะไรเลย
เดี๋ยวเราค่อยแซวเราหาประวัติก่อนก็คือเรียนด้วยกันตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะฮะ
ตั้งแต่ปีหนึ่ง
คณะอะไรฮะ
อ่า
ถ้าหมูกรอบนี่ฮาเลยนะเอาโอเค
คณะคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอล
โอ้ ถามก่อนตอนนั้นรู้จักกันในปีหนึ่งตอนนั้นน่ะเราปีหนึ่งเรามีแฟนไหม
ปีหนึ่ง
เรามีแฟนที่ไม่ใช่คนนี้ไหม
ปีหนึ่งก็มีครับ
เป็นคนอื่นไอเนี้ยมีคนอื่นเหมือนกันไหม
ไม่มีหนูตั้งแต่เรียน
อ้าวแสดงว่ามึงโสดสี่ปีคือว่าเราโสดมาสี่ปีเหรอหรือขายไม่ออกหรือยังไง
ไม่ใช่ขายไม่ออกหนูเลือกเลือกเลือก
โอ้ โอเคคือเลือกเลือกคนนี้ โอเคตอนนี้มันถึงขั้นไหนแล้วทุกคนคนอยากรู้อะขั้นไหนเอาจากปากผู้หญิงก่อนขั้นไหนเฮ้ยไปไปจากผู้ชายก่อนมันจะดูไม่มันจะดูไม่เสียมารยาทเราหาว่าหิวผู้ชายเกินขั้นไหนแล้วครับ
สำหรับผมคิดว่าน่าจะคนคุยที่มากมากกว่าเพื่อนละตอนนี้
เอ้ยแต่ยังไม่ใช่แฟนคุณล่ะครับ
อ่ะตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นสถานะเดียวกันที่แบบเมษาคิดก็ได้แบบว่าเป็นคนคุยอะไร
เฮ้ยคุณทำไมเสียงเล็กเสียงน้อยจังเลย
แต่แต่ผมบอกเลยนะว่าสไตล์เบสมันไม่ใช่เบสเบสปกติเบสจะเป็นสาวแบบฮาร์เลย์ใช่ไหมแล้วคุณชอบการแต่งตัวของเขาวันนี้ไหมเป็นอีกลุคหนึ่งของเขา
ก็ก็ก็ดีดีกว่าไม่แต่งอ่ะก็ดีกว่าไม่แต่งแล้วกัน
เอาเอาจริงๆคือก็ตอนนี้ถามนี่การคุยคืออยู่ดีมันมาคุยกันได้ยังไงปีไหนมาคุยเพราะไอ้นี่ก็มีแฟนไอ้นี่ก็เลือกผู้ชายมันมาจบยังไงที่แบบมาคุยกันแล้วคลิกกันเพราะอะไรฮะ
ปีหนึ่งก็ปีหนึ่งยังไม่รู้จักกันเลยอ่ามาปีสองผมก็มีแฟนแต่อีกคนนึงนะคนละคนกับปีแรกนะแต่เหมือนปีสองน่าจะได้เริ่มออกกองด้วยกันเห็นแบบเฉียดกันอะไรเงี้ยเห็นหน้าเอ้ยเอ้ยไอ้นี่จำหน้าได้แต่ไม่รู้ชื่อไม่รู้จัก
ตอนนั้นเรามีแฟนอยู่ไหมมี
ตอนนั้นมีอยู่
ไอ้คนนี้มันอ่อยปะตอนนั้นอะ
ไม่ไม่รู้เรื่องแบบไม่ไม่ไม่คุยกันเลยแล้วปีปีสามก็ยังมีได้ออกกองด้วยกันครั้งหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าตอนนั้นรู้แล้วว่าเขาชื่อเบสอ๋อคนนี้ชื่อเบสทำงานเก่งอะไรอย่างนี้
ผมก็ปลื้มๆเพราะว่าตอนนั้นเขาแต่งตัวแต่งตัวจ๋าแต่งตัวเท่
แล้วทำงานเก่งด้วยเออน่ารักน่ารักน่ารักด้วยอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นเรามีการติดต่อกันไหมตอนนั้นเราฝึกว่าหน้านี่ฝึก Epic Time มีการคุยกันไหมนานๆทีเลยที่จะแบบว่าตอบ story กัน
แล้วมันมาเป็นดุเดือดช่วงไหนอะ
มาดูเดือดช่วงที่ จะจะมีจะมีคลิปหนึ่งของ Epic Time ที่มาเช่ารถ
อ๋อผมรู้แล้วฮะที่เช่ารถไงอ๋อแล้วแล้วคือเป็นพ่อผมนะผมเป็นคนบอกเบสว่าหารถไหมพี่แล้วเราก็รีบไปเช่าคนนี้ก็เลยมีการคุยกันมากขึ้น
มีการคุยกันมากขึ้น
พี่แต่ผมถามเลยแบบแบบคนดูอยากรู้มีโอกาสที่จะแบบว่า
พัฒนา
ถอยลงไหมไม่พัฒนามันมันมีอยู่แล้ว อยากรู้ว่ามันมีโอกาสที่แบบ
เออมีเหตุผลอะไรที่ต้องถอยผมรู้แหละพวกคุณปลื้มกันไงก็มีสิทธิ์ไปแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าถอยกันเพราะอะไรทำไมต้องถอย
จะใครจะพูดก่อน
อ่าผู้ชายก่อนแล้วกัน
ผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับความรักมันก็มีแค่นั้นแหละสองอย่างสมหวังผิดหวังถ้ามันจะใช่แต่มันก็ใช่เองมันไม่ใช่แต่มันก็คงมีอะไรสักอย่างมาให้มันถอยเองแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแล้วคิดว่าไม่ไม่ไม่น่ามีอะไร
อ่าแล้วคุณล่ะครับเรื่องอะไรที่แบบรู้สึกจะถอย
เหมือนหนูพูดตกลงกับเมษาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบว่าเออถ้าสมมติว่าเราคุยแล้วโอเคอะก็คือไปต่อเลยแต่ว่าถ้าไม่โอเคอะให้เมษาบอกเลยแล้วหนูจะปล่อยเมษาไปเลยเพราะว่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะแบบว่าต่างคนอ่ะเมษาทำงานหนูทำงานแล้วไม่ต้องการ
กิ๊กสมัยก่อน
ใช่ใช่ที่แบบว่ามายื้อแล้วก็ลังคนคนนี้ไว้อะไรแบบเนี้ยคือไม่ต้องการหาอะไรที่แบบมาเหนื่อยกับเราเพิ่มแล้วอะไรแบบเนี้ยก็คือมีข้อตกลงร่วมกันตั้งแต่แรก
ผมรู้สึกว่าผมฟังไมค์ของคนนี้นะดูเป็นผู้ใหญ่แต่ผมถามก่อนโอกาสที่จะไปรอดกี่เปอร์เซ็นต์บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้หน่อย
สำหรับหนูคือเกินห้าสิบเพราะว่า
แม่สาวบอกน้อยจัง
ไม่แบบเกินเกินห้าสิบอยู่แล้วเพราะว่าแบบมีอะไรก็คือหนูพูดตลอดว่าแบบหนูชอบคนชัดเจนมากแบบว่าคุยให้จบวันนี้ก็คือสมมุติว่าเราเหนื่อยคุณเหนื่อยก็มาแชร์กันแล้วก็จบโดยที่ไม่ต้องแบบว่าถ้าเหนื่อยมากๆก็จะไม่ไปวีนใส่เขาหรือไม่ไปอะไรแบบเนี้ยแค่บอกว่าเออเหนื่อยแต่ว่าเขาก็แบบว่าเออสู้ๆแบบทำได้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยจะได้คำตอบที่เป็นบวกกลับมาทุกวันอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบ
ผมผมถามหน่อยถ้าคุณสมมติได้คบกันเมษาแอบมีคนอื่นคุณจะยื้อหรือคุณจะทิ้งเลย
อาจเอาอาจจะเข้ามาคุยก่อนว่าอาจแปลว่าเราอะพลาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปที่ทำให้เราต้องแบบคุณมีคนอื่นอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเออหมดรักหรืออะไรหนูก็จะปล่อยไปเลย
ก็ยังไม่เป็นแฟนกันแต่ผมขอบอกแล้วกันถ้าพวกคุณวันใดวันหนึ่งจะเป็นแฟนผมขอนะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ทักมาหาผมทำเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนเลยในคลิปที่ไม่ทำแล้วผมจะจัดให้อย่างงามนะฮะทักมา
หรือวันนี้เมษา
วันนี้ยังห้าสิบเมื่อไหร่ที่คบกันเหมือนกับคำแพงช้างม่วง เอาแบบนั้นเลยเดี๋ยวผมจะพาไปเซอร์ไพรส์เออเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ก็เชียร์คู่นี้ผมติดตามมาจีไว้ให้ ไปดูว่าเขาลงกุ๊กกิ๊กน่ารักกันยังไงนะฮะไปติดตามกันทั้งคู่นะฮะผมก็วันนี้เราก็หมดคำถามแล้วเนาะครับทีมเนาะวันนี้ผมเลยจัดทริปให้พวกคุณสนิทกันมากขึ้นอาจจะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมจะปล่อยพวกคุณกินข้าวกันเลยแบบส่วนตัวเพราะมีกล้องถ่ายเออโดยไม่มีว่าผมว่าผมจะไปนั่งที่อื่นพวกคุณก็จัดกันเต็มเลยวันนี้ผมได้เอาเงินเดือนทีมงานทุกคนมาลงกับค่าข้าวคุณแล้วครับเต็มที่
ให้หมดเลยเก่งเก่งทั้ง
ไม่รวมหนูใช่ไหมเงินเดือน
ด้วย โอเคถ้าพร้อมแล้วก็โชคดีฮะขอให้ทั้งคู่รักกันนะฮะทุกคน